สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาตาสตอรี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ แนะนำวิธีการเล่น intro แล้วก็การตีคอร์ดเพลง ติดกลิ่น นะครับเพลงนี้นะครับต้นฉบับนะครับก็จะอยู่คีย์ C minor นะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้น นะครับผมก็จะใช้ capo นะครับหนีบที่เฟสที่3นะครับแล้วก็ transpose คอร์ดนะครับเพลงนี้ ค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ง่ายสำหรับมือใหม่นะครับทั้งการเล่น intro เองแล้วก็การตีคอร์ดนะครับเพลงนี้นะครับหลักๆจะมี2คอร์ดนะครับยกเว้นท่อน band ท่อนโซโล่นะครับก็จะมีคอร์ดที่นอกคีย์ออกไปอีกนะครับก็อันนี้ฝึกสำหรับ ดีดเล่นง่ายๆสำหรับมือใหม่ก็แล้วกัน นะครับเอาแค่2คอร์ดง่ายๆพอนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันที่ intro ก่อนนะครับ intro นะครับก็จะมีอยู่2เมโลดี้หลักๆนะครับเมโลดี้ที่1เมโลดี้ที่2นะครับ เราจะมาว่ากันที่เมโลดี้แรกประโยคที่1นะครับจะนับจากเฟสที่ติดเป็น capo นะครับอันนี้คือ1 2 3อย่างนี้นะครับก็จะเล่นอย่างนี้ hammer on pull off ที่ดีดที่สายที่1ช่องที่3นะครับนับจาก capo มานะครับช่องที่3แล้วก็นิ้วก้อยนะครับลงที่สายที่1นะครับ เฟสที่5นะครับ แล้วก็เกี่ยวออกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงที่สายที่2เฟสที่5นะครับอย่างนี้นะครับ อีกรอบช้าๆ นะครับมา ประโยคที่2เล่นเหมือนกันกับประโยคที่1เมื่อกี้เลยนะครับ hammer on pull off สายที่1ก่อนช่องที่3ก่อน แล้วก็ สายที่2ช่องที่3แค่นี้นะครับมานิ้วชี้นะครับจะสังเกตว่า ผมจะทาบไว้เลย นะครับ ทีนี้เล่น2เมโลดี้นี้นะครับ ใน2รอบนะครับเล่น2รอบนะครับของ intro นะครับ one two three four 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4 แค่นี้นะครับ intro ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนการตีคอร์ดนะครับ ก็จะมีคอร์ดแรกก็คือคอร์ด A minor นะครับ A minor นะครับ สายที่ 2 ช่องที่ 1 แล้วก็สายที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็สายที่ 3 ช่องที่ 2 นะครับ อันนี้คือ A minor นะครับ แล้วก็คอร์ด G คอร์ด G นิ้วชี้อยู่สายที่ 5 ช่องที่ 2 สายที่ 6 ช่องที่ 3 แล้วก็นิ้วกลางนิ้วนางนะครับ จะอยู่สายที่ 1 ช่องที่ 3 เสียงก็จะเป็นอย่างนี้ ต้องมีคาโป้ด้วยนะครับ เวลาดีดคอร์ดมือขวาของเราก็จะเป็นอย่างนี้ strum คอร์ดเพลงช้าง่ายๆนะครับ ก็ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและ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 นะครับ มือขวาง่ายมากๆนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ก็ strum คอร์ดเพลงช้าธรรมดา วนไปเรื่อยๆทั้งเพลงนะครับ ส่วนท่อน band ท่อนโซโล่นะครับ ก็เราก็ตัดตรงนั้นออกไปเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับฝึกเล่นมือใหม่นะครับ ดีดให้มัน ร้องเพลงสนุกๆนะครับ อีกครั้งนะครับ มือขวาและคอร์ดนะครับ A minor ลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงและ ก็จะแบบนี้นะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ